ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเรา ไปดูวัดเก่าแก่ วัดโบราณอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อยู่ที่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มีฮูปแต้มนะครับ ฮูปแต้มนี่คืออะไร นะฮูปแต้มโบราณนี่ นะ วัดที่ว่าคือ วัดยางทวงวรารามหรือวัดบ้านยางเดิมนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ นะฮูปแต้มหมายถึง จิตรกรรมฝาผนังนะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะพบตามตามสิมหรือว่าโบสถ์นะบางบางที่เขาเรียกสิม นะหรืออุโบสถนั่นเอง นะ ทางวัฒนธรรมแบบอีสาน นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานสถา ปัตยกรรมที่สร้างกันมาแบบบ้านๆแบบเงียบเรียบง่ายนะครับโดยเฉพาะที่ที่วัด ยางทวงวรารามเนี่ยนะครับหรือวัดบ้านยางเนี่ยนะครับ ซึ่งเน้น สร้างความโดดเด่นนะ ให้แก่ โบสถ์หรืออุโบสถนะครับหรือสิมนะรูปแต้มก็คือรูปรูปวาดนั่นเองภาพวาดนั่นเองตามฝาผนัง นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นี่ จะเป็นงานจิตรกรรมตกแต่ง บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ เป็นลายเส้นบ้างเป็นภาพสีสดใสบ้างนะครับซึ่งรูปนะรูปแต้ม หรือว่ารูปแต้มหรือภาพวาดที่บ้านที่วัดยางทวงวรารามนี่อำเภอบอบืออย่างนี้นะครับ จะนำเสนอเกี่ยวกับพุทธประวัติวิถีชีวิตของคนอีสาน เป็นเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับความเป็นมา ตั้งแต่สมัยโน้นแหละรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกโน่นนะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นวัดที่มีมีอุโบสถหรือว่ามีสิมที่มี รูป วาดภาพวาดหรือว่า เรียกว่ารูปนะรูปแต้ม ที่สวยงามที่สุดของประเทศไทยอย่างแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งยังปรากฏให้ให้เห็นให้ได้ เด็กรุ่นหลังได้ดูได้ ได้ศึกษานะครับซึ่ง เป็น เป็นจุด เรียนรู้จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งภาพวาดนี้เป็นภาพวาดที่ ยาวนานเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับ อ่าลุงผอก็พูดไปเรื่อยๆแล้วก็ให้พวกเราได้ดูบรรยากาศภายในวัดที่เขาตกแต่งซึ่งเนื้อที่ไม่ได้เยอะแยะอะไรตั้งแต่หน้าวัดเข้าไปนะครับ อ่านี่ก็คือโบสถ์ นะหรืออุโบสถหรือสิม นะทีนี้มาว่ากันดูประวัติที่เท่าที่ลุงผอจะได้หามาได้นะครับ วัดบ้านยางหรือว่า วัด ยางทวงวรารามเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่มากนะครับ ว่ากันว่า สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งหน่อยนะครับพศสองพันสามร้อยสามสิบเก้าหน่อยนะครับ ซึ่ง ผู้ที่ชักนำหรือผู้นำในการก่อสร้างตามประวัติก็คือ พระทวงนะครับพระทวง นะซึ่งเป็นพระ นะครับ ได้ได้นำชาวบ้านนำอะไรมา รวบรวมชาวบ้านมาร่วมกันสร้างนะครับร่วมกันสร้าง ทีนี้ มีการบูรณะครั้งใหญ่เนี่ยตั้งในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ ในการบูรณะสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยมีการวาดวาดรูปหรือรูปแต้มนะครับรูปแต้มขึ้นใหม่ โดย โดยมีช่างหน่วยเป็นผู้ ร่างภาพนะครับมีการร่างภาพก่อนนะช่างหน่วยเนี่ยชื่อช่างหน่วยร่างภาพ แล้วก็มีช่างแต้ม นะช่างแต้ม ก็คือช่างช่างที่ว่าแต้มแต้มภาพนะช่างแต้มช่างแต้มเนี่ยซึ่งมีมีลูกมือเป็นช่างแต้มหรือช่างว่าช่างแต้มสีเนี่ยสี่คนว่ากันว่าแบบนั้นนะครับ สี่คนก็คือหลวงพ่อผุย นะครับ ครูกอง อาจารย์หลงและก็อาจารย์ฟื้นว่ากันนั้นนะ แต่ว่ามีมีช่างหน่วยเป็นคนร่างนะครับแล้วก็มีคนแต้มเขาก็เลยเรียกว่าฮูปแต้มอะไรนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับ เป็นวัดที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะครับโบราณสถานเพราะฉะนั้นมามาดูมาอะไรเนี่ย ต้องปฏิบัติตามระเบียบของของ ภาพหรือของวัตถุที่ขึ้นทะเบียนตามวัตถุโบราณนะครับของทางราชการนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปลูบไปคลำรูปภาพเขาจะเสียหายนะครับ ซึ่ง ผนังเนี่ยมีทั้งด้านในด้านนอกนะครับจิตรกรรม ภาพจิตรกรรมที่ ขวาผนังเนี่ยนะครับ มีทั้งข้างในข้างนอกทีนี้ข้างในเนี่ยหลวงพ่อไม่สามารถเข้าไปได้นะครับก็เดิน เก็บภาพบริเวณรอบๆนะ อุโบสถเนี่ย ให้ให้พวกเราได้ดูนะครับซึ่งซึ่งหลังนี้เนี่ยคาดว่าไม่ได้ใช้งานแล้วแหละเพราะมีอุโบสถหลังใหญ่ที่อยู่ด้านหลังเราจะเห็นภาพไกลๆอุโบสถใหญ่ นะ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยนะครับเกี่ยว เกี่ยวกับเรื่องพระเวสสันดรนะภาพวาดนี้ผนัง เดิมทั้งหมดเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องเวสสันดรชาดกพระมาลัยและพุทธประวัตินะครับโดย โดยล่างนี่ของหน้าต่างนี่ เป็นเรื่องท้าวปาจิตนางอรพิมนะฮูปแต้มที่นี่มีประเพณีและ วิถีชีวิตของคนอีสานด้วยสังเกตดูนะครับมีความเชื่อความอะไรมากมายเป็นภาพที่สวยงาม ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งมาดูนะครับ แต่ลุงผอก็พยายามที่จะ ถ่ายทอดเท่าที่จะทำได้ให้พวกเราได้ดูกันนะครับเป็นไกด์ไลน์ถ้ามีโอกาสก็แวะมานะครับตั้ง จี พี เอส มาอยู่ที่ บ้านยางนะครับ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ หรือว่าวัดยางทวงวราราม นะครับ ชื่อจริงๆทางราชการเพราะฉะนั้นพอลงจากรถเนี่ยจอดหน้ารถเนี่ยจะเห็น ประตู เข้าวัดเนี่ยแบบ โบราณนะครับแบบโบราณขลังตั้งแต่ประตูเข้าแล้วแล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ พอดีได้เจอกับ พระ กำลังปฏิบัติ กิจของสงฆ์อยู่ก็คือกวาดลานวัดก็ได้คุยกับท่านนิดหน่อยแต่ไม่กล้ารบกวนมากก็ขออนุญาตเข้ามาเห็นไหมจะเป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน นะครับ นะ บาง บางจุดก็เป็นการเขียนพุทธประวัตินะครับ ที่เรียกว่าฮูปแต้มนะครับก็มีคนร่างอย่างที่ลุงพอว่านะมีช่างหน่วยชื่อชื่อว่าหน่วยนะครับเป็นคนร่าง แล้วก็มีลูกมือในการ แต้มภาพนะครับในการแต้มภาพ ซึ่งวิธีนี้ลุงพอก็เคยใช้อยู่นะลุงพอใช้สมัยเป็นครูใหม่ๆก็คือลุงพอเป็นคนร่างแล้วก็มีลูกมือมาแต้มสีแต้มอะไรก็เรียกว่ารูปแต้มนะครับรูปแต้ม วัด ยางทวงวรารามนะครับ ซึ่ง เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะแล้วก็น่าสนใจด้วยนะครับน่าสนใจด้วย ซึ่ง ลุงพอก็พยายามสรรหานะครับ ลุงพอก็พยายามสรรหา มาฝากพวกเรานะครับมาฝากพวกเรา ในการ หาของสิ่งสิ่งที่ไม่เคย คนทั่วไปไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ซึ่ง ดูนะครับเป็นวิถีชีวิต นะวิถีชีวิต ของคนอีสานแล้วก็ที่ผูกพันกับพุทธศาสนานะครับ พุทธศาสนา ซึ่ง ศาสนาประจำชาติ ของของไทยเราเนี่ยก็คือศาสนาพุทธและก็มี ศาสนา หลายๆศาสนา ตามความเชื่อของของแต่ละกลุ่มแต่ละเผ่านะครับ ซึ่งทุกศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้เป็นคนเป็นคนดีทั้งนั้นนะครับ มีแนวทางปฏิบัติถ้าไม่เอาไปแก้ไขหรือดัดแปลงให้ผิดเพี้ยนนี่ถือว่า ทุกศาสนาเนี่ย เป็นการยกระดับจิตใจของคนทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น แนวศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ย ก็ออกมาในรูปต่างๆเป็นรูปปั้นรูปเขียนรูปอะไรเพื่อเป็นคำสอนเป็นคำ เป็นการระลึกนะครับหรือว่าเป็นการเขียนวิถีชีวิต ของคนที่ผ่านมาให้คนรุ่นหลังเนี่ย ได้ศึกษานะครับได้ศึกษา นี่ก็เป็น น่าจะเป็นกุฏินะครับ กุฏิสวยงามสวยงามซึ่งเป็นทรงไทย นะครับเป็นทรงไทย ที่สวยงามนะ ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่ไม่ไม่เข้าไปดูนะครับเพราะจุดหมายปลายทางก็จะมาดู ภาพหรือจิตรกรรมฝาผนังหรือรูปแต้มนะครับรูปแต้ม ซึ่งใช้คนในการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมเนี่ยนะครับ ใช้เวลาก็คงจะพอสมควรนะจะดูว่าบริเวณ รอบรั้ว นะ ก็ก็ยังมี ภาพศิลปะ ต่างๆให้เราได้เห็นนั่นก็คือ หลังใหม่นะครับหลังใหม่ที่ใหญ่โตนะ ซึ่งหลวงพ่อไม่ได้เสียดายว่าไม่ได้เข้าไปถ่ายภาพข้างในนะครับภาพข้างในนี่เกี่ยวกับพุทธประวัติ นะเพราะว่าเขาปิดประตู หลวงพ่อก็ไม่กล้า เข้าไปนะครับไม่กล้าเข้าไปก็ได้แต่ ถ่ายฝาผนังรอบๆให้พวกเราได้ดูกันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับคุ้มค่าแล้ว ซึ่ง คลิปนี้เนี่ยหลวงพ่อก็พยายามจะถ่ายบริเวณรอบรอบวัดการ จัดภูมิทัศน์ต่างๆเห็นพระเณร กำลัง ตกแต่งกิ่งไม้อยู่ก็ถือว่าเป็นการ พัฒนาวัดกันไปในตัวซึ่งเนื้อที่ดูแล้วก็ไม่ได้มากนะครับ ไม่ได้มากแต่ก็ก็ใช้เนื้อที่คุ้มค่าของวัดนี้ในการสืบ สืบทอดศาสนาหรือให้ พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้มาทำพิธีกรรมทางศาสนาพุทธกันนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ใช้เวลาไม่มากนะครับที่ที่วัดแห่งนี้ นะ ไม่มาก ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ พอสมควรต้องใช้เวลาถ้าจะดูให้มันจุใจเนี่ยต้องใช้เวลาลุงแล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผ.อ.ก็พยายามจะทำคลิปให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มากนะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ